สมัยโบราณเนี่ยเป็นสระ ประกาศเอกราชที่จุดนี้เลย ทุกคน นี่คือเส้นทาง โบราณนะครับ 1,200 กว่าปี ในเทือกเขาพนมกุเลน นี่เรามาสำรวจกันครับ เส้นทางแบบนี้ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ประเมินตัวเองนะว่ามาได้ไม่ได้นะ ไม่ต้องถามกูนะ <laughs> ดูจากคลิปแล้วก็ให้คลิปเป็นคำตอบนะครับ เส้นทางแบบนี้แล้วก็วันที่เรามาเนี่ย ก็อาจจะมีน้ำมีฝนอะไรก็แล้วแต่ซีซั่นแล้วแต่หน้ามันนะ ทีนี้วันนี้เรามาแบบแห้งๆ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยดีเป็นป่าแบบป่าจริงจังเลยอะสวยดีแล้วก็คงไม่มีใครพาท่านมาหรอกแบบนี้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ กัมพูชานะครับ เป็นรอยอารยธรรมของขแมร์ นี่รถทีมงานเรานำอยู่โน่นโตโยต้า โตโยต้าก็เหมือนกรมป่าไม้บ้านเราเลย วิ่งเป็นจรวดเลย กูคานเป็นเต่าเลยมึง <laughs> สนุกดีสนุกดี เส้นทางนี้ แจ๋ว ทุกคนอลังการมากอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่สระช้างนะครับ ก็เป็นจุดที่เขาแกะสลักช้าง นะแล้วก็เป็นสัตว์อื่นเป็นกบเป็นสิงห์มงคลนะครับแล้วก็หันหน้ามา สมัยโบราณเนี่ยเป็นสระน้ำตรงนี้เขาเรียกว่าสระช้างซึ่งใช้ทำพิธีกรรมอันหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเขาประกาศเอกราชที่จุดนี้เลย โห ดูแล้วสุดยอด โอเค อลังการมาก สุดยอดเลย
ไป